อาทิตย์ที่ 8 กุมภาบัตรสีเขียว รักชาติเบอร์ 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 พบกับดร.รักชาติ กิริวัฒนศักดิ์ครับไม่รีไม่รอพบเลยทันที
ชาติจัดให้ทุกเขต
โบกมือเลยครับโบกมือหน่อยนี่นะครับตัวเป็นๆลูกชาวนาต่อสู้ชีวิตครับผม
กิริวัฒนสนาคนทำงานที่นา
คือไหมแม่คือไหมคือไหมเอาแม่ตบมือแก
ทุก ปณิธานที่
นี่เลยครับกำลังใจให้จับมือแม่
เลี้ยวไปทางโน้นข้ามทะเลสอรออยู่บองแดงก็รู้พันดุงก็รู้ผมสู้เต็มที่
กับเรียนนะครับพี่น้อง หนองตะคอง ไหนหนองตะคองครับพี่น้องจากหนองตะคอง โอ้เกือบครบ พี่น้องหนองกกนะครับ โอ้อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโคกพยา โคกพัฒนา เห็นว่าเป็นอยู่ไกลไปหน่อยหนึ่งนะครับขอบพระคุณนะครับอุตส่าห์ นั่งรถนั่งลาที่ให้ผมมาพบปะนะครับถ้าลำพังจะไปเดินไปเคาะตามบ้านนี่ บางทีไปแต่ละบ้านเจอแต่แม่กุญแจเด็ก จริงไหมครับ ไปกันไหนเนี่ยโอ้ยกุญแจมีแต่เจอแม่กุญแจไม่เจอแม่บ้านจักดีนะครับต้องกราบขอบคุณครับพี่น้องครับ พี่น้องครับขอบคุณครับ ฉะนั้นครับวันนี้ครับผมก็ขออนุญาตนะครับว่า ขออนุญาตมา ได้มาพบปะกับพี่น้องกันนะครับ จากสจมาสมัครสสพี่น้องรู้ไหมครับผมได้เบอร์อะไรครับพี่น้องครับรู้ไหมครับ เบอร์อะไรครับ เบอร์ โอเคเอาละครับ จำกันได้แม่นแหละทีนี้อย่างนี้ครับพอผมได้เบอร์5แต่ลงสสพี่น้องมันจะต้องมีสังกัดพรรคด้วยเด็ มันไม่เหมือนกับลงสจไม่เหมือนกับลงอบต ที่ไม่ต้องมีสังกัดพรรคหรือจะมีสังกัดพรรคก็ได้แต่ลงสส มันต้องสังกัดพรรค ด้วยความที่ผมตั้งใจนะครับว่า เมื่อถ้าพี่น้องให้โอกาสผมเป็นสสเนี่ยผมจะได้ไปผลักดันงบประมาณลงมานะครับไปผลักดันงบประมาณลงมาเพื่อมาสามารถมาแก้ไขปัญหาพี่น้องก็เลยเลือกพรรคที่มีต้องมีขนาดใหญ่ ที่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้ เพราะว่า ถ้าอยู่ในพรรคใหญ่ๆเนี่ยเมื่อเขาจะตั้งรัฐบาลพออยู่ในทีมรัฐบาลครับพี่น้องว่าเวลาเราอยู่ทีมรัฐบาลก็อยู่ทีมฝ่ายค้านเนี่ยฝ่ายไหนเนี่ยมันจะได้งบประมาณมากกว่ากันครับพี่น้องครับ รัฐบาลถูกต้องครับ ฉะนั้นครับพอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บผมก็เลยตัดสินใจครับว่า ตอนนี้ณเวลาเนี่ย รัฐบาลเป็นรัฐบาลของใครครับตอนนี้ครับ ภูมิใจไทยของนายกอนุทินถูกครับถูกทั้งครับเป็นรัฐบาลของภูมิใจไทยโดยมีท่านอนุทินเป็นนายกและก็เป็นหัวหน้าพรรคด้วย พี่น้องว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่ ท่านอนุทินทำงานพี่น้องชอบใจไหมครับ ชอบใจไหมครับ ชอบเพราะอะไรครับ ชอบเพราะฉันก็หัวเราะกับเขาเด็ก <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องว่าที่ผ่านมานี่ นายกอนุทินนี่ ปิดชายแดนจากสงครามนี่พี่น้องว่าดีไหมครับ ดี ใช่ไหม ปิดแล้วเนี่ยครับอย่างน้อยๆเนี่ยครับมันจากที่ต่างประเทศจากประเทศข้างบ้านเราเนี่ยเข้ามาไม่ได้มันทำให้ราคาขึ้นใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องอยากให้ปิดถาวรไหมนี่ ผมนี่ไปโอเคไปหลายบ้านเขาบอกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ผลดีที่จากการปิดชายแดนเนี่ยมันทำให้มันเข้ามาไม่ได้ปิดถาวรเลยไปเลยว่า วันก่อนนายกมาก็บัวใหญ่นะครับมาก็โนนสูง ท่านมาพูดนะครับพี่น้องก็พูดบอกว่าปิดถาวรเลย ท่านเลยถามว่าแล้วพี่น้องว่าไงทุกคนยกมือพึบเลยบอกว่าเห็นด้วย เอาถ้าเห็นด้วยผมก็เห็นด้วยตาม เอาจริงๆเนี่ยเนาะพูดถึงเนี่ยเราเป็นเกษตรเมื่อกี้ผมก็เลยบอกว่าทุกคนเนี่ยเป็นเกษตรครับพี่น้องครับพอเป็นเกษตรกรเนี่ยกู้มันเสร็จแล้วเราก็อยากให้มันราคาดีจริงไหมครับ ความหวังเราคือให้มันราคาดีถ้ามันราคาไม่ดีพอปุ๊บเอาไปขายลานมันหรือขายลงแป้ง ไม่พอใช่หนี แต่ถ้ามันพอราคาดีโอเคต้นทุนที่เราไปเนี่ยมันยังพอโอเคซักด่าถึงหลังจริงไหมครับพี่น้องครับ ฉะนั้นครับจากผลของชายแดนเนี่ยครับสิ่งหนึ่งนะครับนอกจากที่พวกเราเนี่ยทุกท่านเนี่ยมีความเป็นคนพวกเราทุกคนรักชาติใช่ไหมครับ เราไม่ต้องการให้คนอื่นเข้ามาลุกรานเราใช่ไหมครับ ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาลุกรานแล้วเราก็ไม่เคยไปลุกรานเขาใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใช่เพราะฉะนั้นครับท่านรักชาติไหมครับ รักไหมครับ ผมก็รักชาติครับ พูดไว้แม่นๆจะได้จำชื่อกันได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นครับเมื่อเรารักชาติและผลพ่วงแห่งการรักชาติของพวกเราเนี่ยมันก็เลยโอเคทำให้มันราคาขึ้นด้วยเพราะเราปิดชายแดนจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับเมื่อเป็นอย่างนี้ครับในช่วงที่ผ่านมานี่นายกอนุทินนะครับตั้งแต่เป็นนายกปุ๊บนะครับเกิดสงครามขึ้นมารอบสองพอดีท่านก็เลยบอกว่า ท่านจะสนับสนุนงบประมาณให้เต็มที่ให้ทหารไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศให้ลุยให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเป็นไงครับพี่น้องราบคาบไหมครับ ราบคาบเลยไหม แล้วคิดว่ามันจะฟื้นไหมล่ะ ยังสีหัวเราอยู่ยังไม่มั่นใจ ไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกนะครับมันไว้ใจไม่ได้แต่อย่างน้อยๆนะครับวันนี้เนี่ยนะครับมันราบคาบแล้วพอราบคาบปุ๊บ เราก็สามารถได้ดินแดนของเรากลับคืนทุกตารางนิ้วใช่ไหมครับพี่น้องครับ ท่านนายกเลยบอกว่า ท่านนายกบอกว่า ถ้าพี่น้องให้โอกาสภูมิใจไทยอีกสมัยหนึ่ง ท่านยืนยันว่าท่านจะทำหน้าที่ปกปักรักษาอธิปไตยของบ้านเราไว้อย่างแน่นอนพี่น้องเชื่อไหมครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำมาแล้ว และท่านปรารถนาที่จะทำต่อไปนะครับฉะนั้นครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องเชื่อมั่นว่าภูมิใจไทยทำได้แน่นอน แต่ถ้าพี่น้องเปลี่ยนใจไปเป็นคนอื่น ไปคนอื่นนี่พี่น้องมั่นใจไหมว่าเขาจะเปิดหรือจะปิดชายแดน เกิดเป็นคนอื่นแต่ผมมั่นใจว่าถ้าเป็นภูมิใจไทยเนี่ย จะปิดต่อแน่นอน แต่ถ้าเป็นคนอื่นนี่เอาแน่ไม่ได้เดี๋ยวพี่น้อง ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่มั่นใจจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับบางทีครับพอการเมืองมันเกิดขึ้นนี่พี่น้องบางทีนะครับพี่น้องคิดดูนะครับ หนึ่งเมื่อกี้เพิ่งผมคุยกับพี่น้องว่าปิดชายแดนถ้าปิดชายแดนแล้วราคามันดีขึ้นจริงไหมครับ ถ้าปิดชายแดน มันไม่เข้ามาใช่ไหมครับแต่ถ้าเปิดชายแดนมันเข้ามาได้ ราคาของท่านลดลงมีโอกาสเป็นหนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เกิดมีคนหนึ่งครับวันหนึ่งคืนหนึ่งครับเขาเกิดเอาเงินมาให้พี่น้องใช่ แล้วพี่น้องก็โอเคเอาเข้าไปวันหนึ่งพอเซ็ตปั๊บเขาไปเปิดชายแดนขึ้นมาสิ่งที่พี่น้องได้มานะครับสำหรับวันนั้นวันที่พี่น้องได้และวันหนึ่งราคามันตกเป็นหนี้มากกว่าเยอะ เอาที่พูดกันเฉยๆพี่น้องพิจารณาดูดีๆแล้วกันนะครับพิจารณาดูดีๆแล้วกันไอ้ได้อยู่พูดถึงค่าเราค่าก๋วยเตี๋ยวนี่ใช่อยู่สำหรับวันนั้นนะ แต่พี่น้องเหนื่อยมาทั้งปีเพื่อหวังได้ราคามันดีๆจริงไหมครับแล้วโอเคพอปุ๊บเนี่ยครับวันนั้นนะพี่น้องได้กินก๋วยเตี๋ยวกินอิ่มแต่พี่น้องถ้าเกิดว่าราคาพี่น้องลดต่ำลงพี่น้องจะอดอยากไปอีก เป็นปี ตัดสินใจให้ดีๆเพราะเดี๋ยวเวลาอีกไม่นานแล้ว อันนี้ฝากไว้ลองคิดดูอันนี้ฝากพี่น้องให้ลองไต่ตองดูนะครับลองไต่ตองดูว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแต่ผมมั่นใจว่าท่านนายกอนุทินนะครับท่านหรือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถ้าพี่น้องให้โอกาสท่านปิดชายแดนแน่นอนนะครับฝากเลยนะครับฝากลองพิจารณาดูนะครับ ประเด็นต่อไปครับพี่น้องครับ เรื่องนี้เรื่องแรกพี่น้องพอใจแล้วเรื่องที่สองพี่น้องครับเรื่องที่สองพี่น้องครับเมื่อนะครับ2 เดือน3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใครถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างครับยกมือขึ้นครับ ไม่น้อย มีเงินเติมเข้ามา2 เดือนประมาณ1,000 กว่าบาทใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ บางคนถือแอปเป๋าตังที่มีเงินสำหรับคนละครึ่ง 2,000 หรือ 2,400 ใช่ไหมครับพี่น้องครับ อันหนึ่งที่ดีก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยนะครับราคามันประมาณบาทหนึ่งหรือไม่ถึงบาทราคามันต่ำจนกระทั่งเราไม่มีเงินใช้เราลำบากจริงไหมครับ พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บรัฐบาลเขาเข้ามาเขารู้ว่าพี่น้องอยู่ในภาวะค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอก็เลยเอาเงินมาเติมนะครับในช่วงของคนละครึ่งอย่างน้อยๆเงินเนี่ยครับต่อเดือน500-600 บาท2 เดือนก็ประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับ วันหนึ่งเนี่ยครับเงิน100 บาทก็มีค่าจริงไหมครับพี่น้องครับ ได้ซื้อข้าวสารได้ซื้ออะไรทั้งหลายอย่างจริงไหมครับ ได้อยู่พอโอเคขามเดือนจักหน่อยก็ยังดีระยะสั้นๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารัฐบาลมายุบเร็วอย่างน้อยๆเราก็มีอีก2 เดือน3 เดือนพี่น้องก็พออยู่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ครับก็เสียดายนะครับว่ามันยุบเร็วไปหน่อยแต่พอยุบเร็วไปหน่อยครับพี่น้องครับพอยุบปุ๊บนะครับพอยุบปุ๊บ พี่น้องเมื่อพี่น้องพอใจเนี่ยผมว่าถามพี่น้องว่าอยากให้เกิดเฟส2อีกไหมครับ อยากให้เกิดต่อไปไหมครับ ภูมิใจไทยพูดแล้วทำครับพี่น้องครับ เมื่อพูดแล้วทำก็ทำต่อครับนี่อยู่ในนโยบายด้วยนะครับฉะนั้นนะครับถ้าพี่น้องนะครับเชื่อมั่นว่านายกอนุทินสามารถทำให้ท่านได้ ก็ช่วยกันครับเข้าคูหากาพรรคภูมิใจไทยอันนี้เป็นเรื่องที่สองที่พี่น้องสามารถสัมผัสได้อย่างที่เราเห็นมาก่อน เรื่องที่สามครับพี่น้องครับ เรื่องที่สามครับพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นใช่ไหมครับรัฐมนตรีพาณิชย์ผู้หญิง สุภจี ไปทุกเวทีทุกที่สามารถมีคนตอบได้ สมัยก่อนครับถ้าถามเรื่องรัฐมนตรีไม่ บางทีไม่รู้จักชื่อเลย ถามบางทีบางช่วงบางสมัยนายกบางทีไม่รู้จักชื่อเลย เอานี่จริงๆครับแต่นายกนี่พอรู้จักชื่อแต่แล้วรัฐมนตรีพาณิชย์ไม่ต้องพูดถึงเลยจริงไหมครับ ที่ผ่านมานี่ไม่เคยรู้จักชื่อรัฐมนตรีพาณิชย์เลย มีมารุ่นนี้แหละครับที่ผมถามได้ทุกพื้นที่นะครับทุกคนตอบได้ความหมายคือแต่ละเวทีอย่างน้อยๆมีตอบได้ เพราะรัฐมนตรีสุภจีเก่งจริงๆเอาเข่าไปขายเอามันไปขาย จากที่โอเคปิดชายแดนนะครับมันนี่บาทหนึ่งขยับขึ้นมาบาทเจ็ดหน่อยพอรัฐมนตรีสุภจีเอาไปขายซาอุตอนนี้ขึ้นมา2 บาทกว่า3 บาท ประมาณนี้ใช่ไหมครับเพราะเธอเอาไปขายแล้วเธอก็มาบอกว่าได้ตกลงดีลกับซาอุแล้วนะครับตอนนี้ของมันขึ้น แล้วพี่น้องว่าพอมันราคาขึ้นพี่น้องพอใจไหมล่ะครับ เป็นเรื่องปกติครับเราเป็นเกษตรกรเมื่อกี้ตั้งแต่เริ่มต้นเราบอกว่าเป็นเกษตรกรเราอยากได้ราคาดี พออย่างนี้ปั๊บรัฐมนตรีสุปจีทำแล้วพี่น้องพอใจเนี่ยครับท่านก็เลยบอกว่านี่ฉันเพิ่งมาทำหน้าที่ได้แค่2 เดือน3 เดือนเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ยุบสภาแล้วก็เลยยังไม่ได้ทำต่อแต่ถ้าพี่น้องให้โอกาสภูมิใจไทยอีกทีหนึ่ง ให้โอกาสภูมิใจไทยท่านอนุทินก็จะแต่งตั้งนะครับท่านสุปจีมาทำหน้าที่ต่อโลกเรามันไม่ใช่มีแค่ 2-3 ประเทศที่ไปขายเข่าก็ขายมันมันมีเป็นร้อยประเทศครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันเนี่ยครับถ้าให้เวลาเนี่ยแกก็จะเอามันเนี่ยครับที่จะไปขายผ่านโรงแป้งพวกเราจะไปขายผ่านโรงแป้งหรือลานมันแกก็จะไปขายต่อก็อีกหลายๆประเทศครับพี่น้องครับ ถ้าไปขายในอีกหลายๆประเทศด้วยความสามารถของรัฐมนตรีสุปจีเนี่ยผมมั่นใจเลยครับว่าราคามันที่เป็นต้นน้ำของพวกเราเนี่ยราคาไม่ต่ำลงแน่นอน ฉะนั้นครับขอให้พี่น้องนี่ครับเชื่อมั่นว่าภูมิใจไทยเคยทำมาแล้วและจะทำต่อไปพี่น้องเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีสุปจีจะทำได้ไหมครับพี่น้องครับ คิดว่าทำได้ไหมครับ ผมว่าทำได้นะ ก็เมื่อกี้ผมบอกนะครับมันไม่ใช่แค่สาม ไม่ใช่แค่สามประเทศโลกเรามันมีเป็นร้อยประเทศจริงไหมครับใช่ไหม มีเป็นร้อยประเทศปั๊บมันที่จะไปขายผมว่ามีได้ขายได้เป็น10 ประเทศ เพราะฉะนั้นครับพอมันเป็นอย่างนี้มันก็สามารถขายได้ ดังนั้นครับพี่น้องด้วยเหตุเนี่ยครับผมเอาแค่3 เรื่องนี่แหละที่พี่น้องรู้พี่น้องเห็นนะครับผมเอาเรื่องที่พี่น้องรู้พี่น้องเห็นแต่ถ้าเกิดเอาเรื่องของนโยบายมาพูดบางทีมันเหมือนกับคาดว่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ บางทีมันเหมือนใช่ก็เหมือนไม่ใช่จริงไหมครับ เอาเรื่องที่มันเห็นและสามารถเดินต่อได้ถ้าพี่น้องให้โอกาสภูมิใจไทย โดยเฉพาะยิ่งเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่าเรื่อง ถ้ามันติดชายแดนต่อ ราคามันขยับขึ้น แต่พี่น้องถ้าพี่น้องตัดสินใจบางเรื่องที่พี่น้องเอาอามิสสินจ้างบางทีนะครับพี่น้องได้กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มหนึ่งมื้อแต่ อีกต่อไปเวลาเอามันไปขายเสร็จปั๊บพี่น้องอาจจะหิวโซไปอีกเป็นปีก็ได้ ฝากไว้แล้วกันครับฝากคิดให้ชวนให้คิดว่ามันจะถูกไหมนะครับฉะนั้นครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมก็จะไปครับ หนองสวงนะครับวันนี้ผมมาบอกมากล่าวเพื่อให้พี่น้องได้เห็นหน้าค่าตาผมว่าผมรักชาติกิริวัฒน์ศักดิ์ครับมีความพร้อมที่จะทำงานกับพี่น้องพร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจร่วมพัฒนาบ้านเราตำบล หนองสวงนะครับตำบลหนองสวงทั้งบ้านหนองกกนะครับทั้งบ้านหนองตะคอง ทั้งบ้านโคกพญานะครับอยากจะมีโอกาสได้มาร่วมกันวันนี้พี่น้องครับผมเนี่ยนะครับจริงอยู่ผมเคยมาตั้งแต่ปี30นะครับมันนานมาแล้วครับพี่น้องก็จำก็ไม่ได้หรอกแม้แต่ตัวผมก็จำไม่ได้แต่ผมอยากมาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องครับอยากมางานวัดอยากมางานโรงเรียนอยากมางานอื่นๆนะครับพี่น้องอยากให้ผมมาอีกไหมครับ ถ้าให้ก็คือต้องเลือกผมถ้าไม่ให้ก็วันนี้เรามาเจอกันครั้งเดียวแล้วก็ซาโยนาระ ใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้ก็คุยกันอย่างนี้แหละเอา ถูกต้องเอาเราไม่เราว่ากันจริงๆนี่แหละใช่ไหมผมเป็นคนชอบเอาเรื่องจริงมาพูดแต่เรื่องจริงบางทีก็เหมือนพูดเล่นนะครับแต่ว่าเราก็ฮะ ครับผมใช่นั่นแหละนั่นแหละครับฉะนั้นครับวันนี้ครับก็ ถือว่าทุกท่านนะครับได้มาให้โอกาสผมทีนี้เมื่อกี้ผมสรุปไปแล้วนะครับวันที่8 กุมภาพันธ์นี่พี่น้องจะได้เข้าคูเหมือนตอนเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเวลาเข้าคูหาพี่น้องได้บัตรเลือกนายกใบหนึ่งและเลือกอบตใบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับบัตรใบหนึ่งเลือกพรรคบัตรใบหนึ่งเลือกคน ใบเลือกพรรคเป็นใบสีชมพู แล้วในใบสีชมพูเขาจะเขียนเลยเบอร์1พรรคอะไรเบอร์2พรรคอะไรเขาบอกระบุชื่อเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าพรรคภูมิใจไทยเบอร์อะไรครับพี่น้องครับ37โอ้สุดยอดสุดยอด37ครับสำหรับพรรคภูมิใจไทย เอาแล้ว37มันมาอยู่ไกลอยู่ลึกจะหาเจอไหม มันอยู่ในบัตรนะครับมันจะเป็น2แถวนะครับแถวแรกเบอร์1ถึงเบอร์1ถึงเบอร์29อีกแถวที่2เบอร์30ถึงเบอร์58เพราะนั่นอยู่ฝั่งขวามือครับแถวที่2มันหาไม่ยากพี่น้องเราอ่านหนังสือเป็นทุกคนเนาะ เพราะเขาจะเขียนเลยครับพรรคภูมิใจไทยอ่านหนังสือเป็นทุกคนผมเชื่อมั่นวันนี้พวกเราทุกคนอ่านได้เหลืออย่างเดียวที่จะอ่านไม่ออกก็คือ ไม่มีแว่นตาเข้าไปนั่นแหละมันจะอ่านไม่ออก ฉะนั้นครับเข้าไปครับพี่น้อง เอาแว่นตาเข้าไปสักนิดหนึ่งมันจะได้มองเห็นนะครับบัตรสีชมพูพี่น้องครับเบอร์อะไรครับพี่น้องครับบัตรสีชมพูภูมิใจไทย37นะครับบัตรสีชมพูเบอร์ บัตรสีชมพูเบอร์ โอเคขอบพระคุณครับอีกใบหนึ่งเป็นใบสีเขียว ใบสีเขียวเลือกสสนะครับผมจะได้เข้าไปอยู่ในทีมนะครับของภูมิใจไทยจะได้ไปช่วยยกมือเพื่อที่จะให้ ท่านนายกอนุทินได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลครับในการผลักดันงบประมาณนะครับเพื่อมาลงสู่พื้นที่เราผมได้เบอร์เลยครับพี่น้องครับ อันนี้ไม่ต้องบอกเลยเบอร์เลยครับ โอเคครับครับเพราะฉะนั้นครับเข้าคูหาพี่น้องได้บัตรของใบสีเขียวกาเบอร์ ใบสีเขียวกาเบอร์ บัตรสีชมพูเลือกพรรคกาเบอร์ โอ้โหครับกราบขอบคุณครับพี่น้องครับ ครับ ก็วัน ตอนนี้มันก็จะเข้ายังอยู่เดือนมกราอยู่แล้วถือว่าปีใหม่เนาะนะครับผมไม่มีสิ่งใดนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็หวังใจว่าพี่น้องจะให้โอกาสผมมาทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนของท่านนะครับเพื่อไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องนะครับในอนาคตต่อไปนะครับไม่มีสิ่งใดนะครับอยู่ในวัดก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพได้ดลบันดาลประทานพรให้ครับทุกท่าน ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสดชื่นความสมหวังนึกคิดสิ่งใดก็สมด้วยความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการครับสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเด้อ ครับผมครับ โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ต้องมีเด้อ มีใครตอนนี้มีโรคภัยกันอยู่แล้วนี่ ไม่มีก็หรอกทำหน้าหัวเราะผมพูดคำต่อไปเนี่ยผมรู้เลยว่าใครมีไม่มี3 เดือน4 เดือนนี่ครับไม่ต้องไปรับยา ถ้าคนไหนหัวเราะนี่ผมรู้แล้วมีโรคประจำตัว ครับแล้วก็งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วนะครับใครโชคดีก็ขอให้โชคดีตลอดไปส่วนใครยังไม่มีโชคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทั้งท่านทั้งผมผมก็อยากมีโชคกันเหมือนท่านครับขอให้พวกเราโชคดีกันทุกคนครับ
นี่คือนักการเมืองของสูงเนิน มวยลูกทุ่งอย่างรักชาติถ้าพี่น้องเมตตานำเรียนพี่น้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดการที่จะเป็นนักการเมืองถึง30 ปี ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเคียงคู่ท่าน อยากให้ทุกท่านได้ตบมือกับศรีภรรยาของท่านหน่อยครับสอเชอรี่ครับนี่นะครับผู้ให้กำลังใจเขาบอกว่านักการเมืองที่ดี บ้านต้องอบอุ่นสถาบันครอบครัวต้องเป็นที่รักปกติท่านจะนำลูกมาด้วย3ท่านนะครับท่านมีลูก3คนนี่ลูกชาวนาตัวจริงเสียงจริงเสียงอย่างนี้การพูดการจาอย่างนี้วันที่8พี่น้องให้โอกาสรักชาติไหมครับ ให้โอกาสรักชาติไหมครับ รักชาติเออ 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 ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสิ่งที่พี่น้องมอบให้ครับตรงนี้คือวัดเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อขอให้เป็นจริงฝันให้เป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อถ้าไม่เลือกรักชาติเด้อ หม้อรอบพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานของพวกเราครับผมว่าสวัสดีครับ
พร้อมแล้วที่จะประกอบบ้านเราให้จะต้องไปด้วยกัน